ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ไหหลำหรือข้าวมันไก่ไหหนาน เป็นอาหารคาวดั้งเดิมของชาวจีน อาหารชนิดนี้ได้รับการเผยแพร่มาจากชาวจีนไหหลำหรือไหหนานที่มาอยู่ประเทศไทย มีให้รับประทานกันทั่วทุกภาคในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีนิยมรับประทานกันมากในมาเลเซียและสิงคโปร์อีกด้วย และยังติดอันดับเป็นหนึ่งในสิบห้าเมนูอาหารต่างชาติที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบอีกด้วย ร่วมกับอาหารไทยอีกหนึ่งอย่างคือข้าวผัดกะเพรา ร้านข้าวมันไก่พบได้ทั่วไปตามแหล่งชุมชน โดยมักจะมีตู้ใส่แขวนไก่ต้ม ทั้งตัวอยู่หน้าร้านเป็นจุดสังเกต บางร้านนำข้าวมันไก่มาประยุกต์โดยใช้ไก่ย่าง หรือไก่ทอดเพื่อเพิ่มความหลากหลาย ในวัฒนธรรมร่วมสมัย ข้าวมันไก่ได้รับการอ้างอิงถึงในเพลงข้าวมันไก่ เพลงแนวป๊อปแดนซ์ในอัลบั้ม Silent Love ของเจมส์ เรืองศักดิ์ รอยชูศักดิ์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นประวัติความเป็นมาที่มาของข้าวมันไก่